สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายน 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ 1,435.70 จุด เพิ่มขึ้นมา 24.69 จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้น 1.75% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับเกินแสนล้านอีกแล้วนะครับ ก็คืออยู่ที่ 120,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับในตอนช่วงเช้าเนี่ยนะฮะก็บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ บางช่วงเองก็ลงไปติดลบซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงบ่ายปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เป็นการปรับขึ้นในทางเดียวเลยนั่นเองนะครับ แรงหนุนนะฮะก็มาจากหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับ หลังจากที่รัสเซียนะก็มีการระบุนะครับว่าการประชุม OPEC Plus นั้นนะครับจะจัดขึ้นนะในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการประชุมทางไกลนะหรือว่า video conference กันนะครับหลังจากที่การประชุมนะเมื่อวานนะก็ล่มกันไปนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในวันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงยุโรปนะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาในแดนบวกด้วยนั่นเองนะครับ ทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเราวันนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อนะฮะเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่1รายนะครับก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับสะสมนะอยู่ที่ 3,102 รายนะครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับก็ยังสะสมอยู่ที่58รายเท่าเดิมนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับก็ไหลเข้าในหุ้นปตท.สผ.เยอะสุดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับก็หลักๆไหลเข้าในหุ้นแบมนะครับ กลุ่ม ICT นะครับไหลเข้าในหุ้น Advance นะครับแล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับไหลเข้าในหุ้น CPALL รวมถึงกลุ่มอาหารนะฮะไหลเข้าในหุ้น CPF แล้วก็ MINT นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มเกษตรนะครับก็ไหลออกจากหุ้น STA เยอะสุดนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของ หุ้นนะครับน้ำมันนะฮะหุ้นโรงกลั่นแล้วก็รวมไปถึงหุ้นปิโตรเคมีด้วยนะครับโดยเฉพาะหุ้นใน กลุ่มปตท.วันนี้ก็เรียกได้ว่ายกขบวนนะครับบวกกันขึ้นมาได้แรงเลยนะครับอย่างเช่นทางด้านของปตท.นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมา 3.95% นะครับปตท.สผ.นะครับเพิ่มขึ้น 6.47% ท็อปนะครับบวกขึ้นมา 6.88% IRPC บวกขึ้นมา 4.79% SPRC เพิ่มขึ้น 4.05% BCP ครับบวกขึ้นมา 3.52% ESSO บวกขึ้นมา 5.88% แล้วก็ทางด้านของ PTTGC นะครับบวกขึ้นมา 6.81% แล้วก็ IVL ครับเพิ่มขึ้น 8.13% ด้วยกันนะครับก็ตามทางด้านของราคาน้ำมันนะครับที่ช่วงบ่ายก็ปรับขึ้นมาได้นะครับ ส่วนทางด้านของกลุ่ม ICT นะครับก็มีทางด้านของ DTAC นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 3.91% นะครับ True บวกเพิ่มขึ้นมา 3.65% Advance ครับเพิ่มขึ้น 2.03% นะฮะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ InTouch ด้วยนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา 3.69% นะครับ ก็ภาพรวมนะของอุตสาหกรรมนั้นนะครับก็อาจจะมีการแข่งขันด้านราคาที่ลดลงมานั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้เรื่องของผลการดำเนินงานก็อาจจะหลังจากนี้นะครับก็อาจจะค่อยๆดูดีขึ้นนะครับทางด้านของ หุ้น ICT วันนี้ก็เลยมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ ส่วนทางด้านของ BJC ครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา 5.26% นะครับซึ่ง ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นนั้นก็อาจจะดู laggard กว่าตลาดกันไปพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลย บวกกันขึ้นมาได้แรงนะครับ ส่วนทางด้านของ Com7 นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมา 5.94% ด้วยกันนะครับเพราะว่า มีการเปิดสาขานะครับครบนะฮะทั้ง 100% แล้วตั้งแต่ตอนช่วงของ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังได้อานิสงส์นะเรื่องของการเรียนออนไลน์ด้วยนั่นเองนะครับ ทางด้านของมิ้นท์นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมา 5.24% นะครับก็เป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ ถือว่าลงไปค่อนข้างแรงกันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็สวัสด์นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 3.06% นะฮะเพราะว่าผู้บริหารนะครับก็คาดการณ์ว่ารายได้ดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ พอร์ตลูกหนี้นะครับในไตรมาสที่2นี้นะฮะจะ ยังโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงนะครับแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นธนาคารนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการ take profit กันนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงมากจริงๆนะในส่วนของหุ้นธนาคารนะครับก็อย่างเช่นวันนี้ก็มีทางด้านของตัว BBL นะครับก็ ลงไปนิดหน่อยนะฮะ 1.17% นะครับ TMB นะครับก็วันนี้ลงไป 1.54% นะฮะแล้วก็ KKP นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 1% นะครับ เช่นเดียวกับด้านของ Home Pro นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไปนะครับ 1.9% นะฮะแล้วก็ CRC ด้วยนะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป 1.33% ด้วยกันนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรในบางส่วนนั่นเองนะครับ ก็สรุปสัปดาห์นี้นะครับ SET Index นะครับก็ บวกขึ้นมาได้นะครับถึง 6.9% ด้วยกันนะครับส่วนเซ็ตร้อยนะฮะทำได้ดีกว่านะครับก็คือบวกขึ้นมา 7.6% นะครับ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นมากสุด3ลำดับแรกนะก็คือทางด้านของ กลุ่มธนาคารนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยขึ้นไปถึง 17.5% นะครับตามด้วยกลุ่มปิโตรเคมีนะครับสัปดาห์นี้ขึ้นไปนะครับ 15.6% นะครับแล้วก็รับเหมาก่อสร้างสัปดาห์นี้ขึ้นไป 10.2% ครับ ส่วนกลุ่มที่ขึ้นน้อยสุดนะครับในสัปดาห์นี้นะก็เป็นทางด้านของ Property Fund and Rate นั่นเองนะครับสัปดาห์นี้ขึ้นไปได้เพียง 0.6% นะครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยนะครับที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุด3ลำดับแรกนะครับก็มีทางด้านของ PSL ครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา 33.3% นะครับ ESSO นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา 29.7% แล้วก็อนันต์นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา 27.9% ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับลงมากสุด3ลำดับแรกนะครับก็มีทางด้านของ CRC ครับ สัปดาห์นี้ลงไป 3.9% นะครับแล้วก็ราชนะครับสัปดาห์นี้ลงไป 1.4% นะฮะแล้วก็ STA นะครับสัปดาห์นี้ลงไปนิดหน่อยนะฮะก็คือ ติดลบไป 0.9% ครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นทุกตลาดเลยนะเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณ 2% ด้วยกันนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สครับบวกขึ้นมา 1.2% Gold Spot นะครับลดลงไป 0.3% ครับตอนนี้อยู่ที่ 1,707 เหรียญกับอีก 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับบวกขึ้นมา 1.9% ครับตอนนี้อยู่ที่ 40 เหรียญกับอีก 80 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้แข็งค่านะครับมาอยู่ที่ 31 บาท 44 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ